สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP การจัดทำผ้าบาติก และเทคนิคการออกแบบลวดลายผ้าจังหวัดสมุทรปราการ นายทินกร บุญเงิน ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานในพิธี โดยมีนางสาวสุขนันทิพย์ ศรีสมวงษ์ พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมนายยงยุทธ สุวรรณบุตร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลแพรกษา ให้การต้อนรับ ณ วิสาหกิจชุมชนเงาะป่าพาราไดซ์ ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ การจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจราชการกิจกรรมที่ สาม สนับสนุนการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการกรมการพัฒนาชุมชน สำหรับเขตตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน กิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ประเภทผ้า ได้รับองค์ความรู้ ทักษะ วิธีการ และกระบวนการออกแบบลวดลายที่เหมาะสม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการสร้างผลิตภัณฑ์ผ้า ให้มีรูปแบบลวดลายที่มีความเหมาะสม หลากหลายขึ้น มีความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งการนำลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ลาย ได้แก่ ลายวชิรภักดิ์ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี สองห้าหกเจ็ด ลายหัวใจ และลายดอกรักราชภักดี มาผสมผสานลวดลายบนผืนผ้า เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น สามารถสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน กลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย ผู้ผลิต ผู้ประกอบการประเภทผ้า และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด อำเภอ รวมทั้งสิ้น สามสิบ ราย ในการนี้คณะผู้บริหารร่วมกันทดลองทำผ้าบาติก พิมพ์ลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ เพื่อเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในการฝึกปฏิบัติการทำผ้าบาติก
โครงการ
เนี่ย